สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่ทุกคนนะคะ อุ้มขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Verb to Help ผู้ช่วยที่ดีที่สุดที่จะช่วยคุณเตือนตัวเองให้ใช้สติในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้เนี่ยอุ้มก็ยังมีเว็บไซต์ Verb to Help นะคะที่ได้รวบรวมเอาคำคม เรื่องสั้นแล้วก็แบบทดสอบย่อยๆเอาไว้เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย หากใครสนใจเนี่ยสามารถลองเข้าไปเยี่ยมชมกันดูได้นะคะคลิปนี้วันนี้อุมาพร้อมกับข้อความจากจักรวาลที่ต้องการจะส่งตรงถึงคุณในตอนนี้ โดยที่อุ๋มได้ใช้ไพ่เป็นสื่อกลางในการ channel พลังงาน แล้วก็ข้อมูลของไพ่ที่ใช้เนี่ยจะใส่เอาไว้ใน description box ข้างล่างค่ะ การอ่านคำทำนายครั้งนี้เป็น collective reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใครเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะขอให้คุณได้เลือกรับฟังเอาเฉพาะในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับคุณ อะไรที่ฟังแล้วไม่ใช่ไม่โดนก็ขอให้ปล่อยผ่านไปนะคะ แล้วก็การอ่านคำทำนายครั้งนี้เป็น Timeless คือคุณจะดูเมื่อไหร่ก็ได้ วันนี้อุ่มจะสับไพ่หน้ากล้องไปพร้อมๆกับทุกคนนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับฟังคำทำนายพร้อมกัน อุ่มจะขอแสดงความตั้งใจของตัวเองก่อนนะคะ อุ่มขออาราธนาต่อคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดช่วยปกป้องคุ้มครองพวกคุณทุกคน ให้แคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด เอาละเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่พวกเขาควรต้องทราบในตอนนี้บ้างคะขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่พวกเขาควรต้องรู้ในตอนนี้บ้างคะขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่พวกเขาควรต้องทราบในตอนนี้บ้างคะ Eight of Wands นะคะ The Devil Seven of Pentacles Spider มีแมงมุมมา2ใบนะคะ Community and Web Weaving Cleansing Body and Spirit ข้อความแรกนี้นะคะ ถ้าหากใคร พยายาม เยียวยาตัวเอง พยายามเยียวยาบาดแผลในวัยเด็ก พยายามเยียวยาความรักความสัมพันธ์ที่มีกับคนรอบข้าง ไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นจะอยู่ในรูปแบบใดก็ตาม อาจจะเป็นกับคนในครอบครัว คนรัก กับเพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีกับตัวเอง การที่คุณพยายามเยียวยานะคะพยายามแบบ เรียนรู้จากบทเรียนในอดีต มันได้ช่วย ให้คุณ ยุติการสร้างกรรมใหม่นะคะ การสร้างกรรม การผูกกรรมที่จะเป็นกงกรรมกงเกวียน นะคะ ต่อๆกันไป ไม่ว่าจะเป็น ตัวคุณเองกับคู่กรณี หรือ เจเนอเรชันต่อๆไปนะคะ ซึ่งเขาอาจจะ เห็นคุณเป็นแบบอย่าง หรือจาก เหตุการณ์บางอย่างนะคะ ซึ่งผมมองว่าการที่มีไพ่ The Devil ขึ้นมา นั่นหมายความว่า คุณสามารถเอาชนะอัตราของตัวเองได้นะคะคุณสามารถปลดโซ่ตรวนนะคะที่มัน คล้องหรือยึดเหนี่ยวคุณไว้ และให้ความรักความจริงและแสงสว่างเป็นเครื่องนำทางคุณ นะคะจักรวาลขอแสดงความยินดีกับคุณด้วย เพราะฉะนั้นคุณจึงสามารถที่จะเยียวยาตัวเองและเยียวยาความรักความสัมพันธ์ กับคนรอบข้างได้ และบางคน อาจจะ ได้มีโอกาสที่จะได้ พบเจอกับ soulmate soul family คู่แท้ คู่บุญของคุณ นะคะ ซึ่งคุณอาจจะได้เจอกันเร็วๆนี้ เพราะเหมือนกับว่า คุณ คุณได้สอบผ่านต้องพูดคุณได้สอบผ่านบทเรียนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับ karmic relationship เพราะฉะนั้นเมื่อคุณแบบสอบผ่านแล้วว่าคุณจะ level up นะคะ แล้วบทเรียนความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละจะช่วยสอนคุณหรือปูพื้นฐานคุณว่า คุณจะต้องทำตัวยังไงนะคะหรือคุณต้องการ อยู่ร่วมหรือใช้ชีวิตหรือต้องการ พบเจอหรือทำงานกับคนแบบไหน แต่เดี๋ยวเรามาที่ข้อความต่อมากันดีกว่า ขอคำแนะนำเพิ่มเติมด้วยค่ะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมด้วยค่ะ Prayers and wishes ความฝันกลายเป็นจริง Six of Cups แล้วก็ Knight of Wands โอเค คือคุณไม่เคยโดดเดี่ยวเดียวดายบนโลกใบนี้นะคะ ยังมีคนของคุณ ยังมีคนที่เหมือนคุณ นะคะ Soulmate Soul Family จิตวิญญาณ ที่ เขาเคยเป็นส่วนหนึ่ง หรืออาจจะใช้ชีวิตหรือร่วมทำบุญกับคุณมาในอดีตชาติ ถึงแม้ว่าในภพชาติเนี่ยคุณอาจจะแบบไม่ได้เกิดมาอยู่ใน ต้องพูดไม่ได้เกิดมาร่วมสายเลือดเดียวกัน หรืออยู่ในครอบครัวเดียวกัน แต่ท้ายที่สุด คุณจะได้เจอกันนะคะ เพราะต่างฝ่ายเนี่ยต่างเรียนรู้ บทเรียนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ และสามารถเคลียร์ karmic relationship ได้ เมื่อคุณเป็น blank space กันทั้งคู่นะคะสิ่งที่เหมือนกันย่อมดึงดูดกันเสมอนะคะ ความรักที่เปลี่ยนไปด้วย passion นะคะ ความสุขความสนุกสนานกับ Knight of Wands เนี่ย นะคะ มัน คือต้องพูดว่า ต่างคนต่างดึงดูดซึ่งกันและกัน และต่างคนต่างเป็น หยินและหยางให้กันและกัน เพราะคุณทั้งสองรู้วิธีที่จะแบ่งปันนะคะ ไม่ว่าคุณพยายามที่จะดึงดูด Soul Family นะคะหรืออาจจะเป็น Soulmate นะคะ คู่ชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามนะคะ ความฝันกำลังจะกลายเป็นจริงเร็วๆนี้แล้วค่ะ พยายามใช้กฎของแรงดึงดูดต่อไปนะคะแล้วก็เหมือนกับคืออุ่มคิดว่าหลายๆคนที่ดูคลิปอุ่มมาน่าจะ คุ้นเคยนะคะ น่าจะคุ้นเคยกับกฎของแรงดึงดูดเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพยายาม manifest ค่ะ เพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เหมือนกันย่อมดึงดูดกันนะคะ ความคิดลิขิตชีวิต ความคิดนะคะ กับความรู้สึกมันเชื่อมโยงถึงกันตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ต้องพูดได้ว่า อย่าหยุดนะคะ อย่าหยุด เชื่อในรักแท้นะคะไม่ว่าคุณต้องการรักแท้ในรูปแบบที่เป็นฉันเพื่อนนะคะกัลยาณมิตร หรือรักแท้ในรูปแบบของคู่คิดคู่ชีวิตนะคะ partner in crime ได้หมดค่ะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมด้วยค่ะ Tears of Joy and Sadness นะคะ และนี่คือในภาพอะอุ๋มมองเห็นถึง duality นะคะ มันคือหนึ่งในกฎของจักรวาลก็คือขั้วนะคะ กฎของขั้ว แม่เหล็กมีขั้วเหนือขั้วใต้ใช่ไหมคะ ดีชั่วขาวดำผิดถูกหยินหยาง ความสุขและความเศร้า นะคะ ทุกอย่างมีสองด้านเสมอ Seven of Wands Four of Swords แล้วก็ Two of Cups ค่ะ เอาล่ะ เอาล่ะ หรือ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ต้องการ ที่จะมีความรักแบบ romantic relationship นะคะ คุณจะ มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะถึงแม้ฉันจะเป็นโสดแต่ฉันก็สุขได้นะคะฉันยังมี เพื่อนนะคะมีกัลยาณมิตรที่ดี นะคะ คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอยให้คำแนะนำนะคะ และเนี่ยแหละค่ะคือผล ของการที่คุณพยายาม เยียวยาตัวเองนะคะ การเยียวยาตัวเองแบบมันไม่ได้สวยหรูเนาะ <laughs> ถ้าเกิดใครที่ผ่านพ้น Dark Night of the Soul มานะคะ น่าจะพอรู้ว่ามันเจ็บช้ำเจ็บปวด มันคือการเปิดบาดแผล นะคะ เพราะถ้าเกิดเราพูดว่ามีแผลเราก็เจ็บแล้วใช่ไหม แล้วเป็นการเปิดบาดแผลอีกนะคะ เพื่อที่จะเย็บบาดแผล ถ้าเกิดในงานแบบ surgery ใหญ่ๆเนี่ย ถ้าเกิดไม่มียาชาหรือยาสลบเลยก็อาจจะ <laughs> โหดพอสมควรใช่ไหมคะ ขอโทษที่อุ้มหัวเราะนะ อุ้มแค่แบบเหมือนพูดเปรียบเปยให้คุณได้เห็นภาพอะค่ะ แต่เมื่อใดที่คุณนะคุณกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง ความเจ็บปวดและความกลัวเหล่านั้น คือรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีสองด้านเสมอนะคะ และไม่มีสิ่งใดที่จีรังยั่งยืน การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลา และสิ่งที่คุณสามารถทำได้เลยนะคะ คือการเปลี่ยนแปลงความคิดตัวเอง เปลี่ยนแปลงอารมณ์ความรู้สึก นะคะ และเปลี่ยนแปลงโชคชะตาชีวิตของตัวเอง ด้วยสองมือของคุณ นะคะแต่สำหรับใครที่ต้องการที่จะมีความรักนะคะ แบบ romantic relationship นะคะไพ่ Two of Cups เนี่ยขึ้นมาการันตีเลยนะ ว่า คุณจะได้เจอคู่แท้นะคะ <laughs> คุณถูกสร้างมาเพื่อกันและกันจริงๆนะคะ เมื่อใดที่คุณทั้งสองคนเจอกันคุณจะรู้ว่า เฮ้ย มันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมด้วยค่ะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมด้วยค่ะ โอ้ <laughs> ผมหยิบมาไม่หมดอ่ะเป็นหลังไพ่ไปนะคะโอเค เรามา เปิดไพ่กันดีกว่า โอเค Cauldron Synergy and Healing เห็นไหมคะ คุณเยียวยาตัวเองได้สำเร็จนะคะ Black Cat Fortune meets Opportunity ความสำเร็จเป็นของคนที่พร้อมเสมอ นะถ้าเกิดใครเคยได้ยินประโยคนี้จากโฆษณาหนึ่งในอดีต แล้วก็ Seven of Cups Two of Swords Queen of Cups สำหรับข้อความนี้นะคะจักรวาลสนับสนุนให้คุณพยายามฟังเสียงหัวใจของตัวเอง รับรู้ถึงความรู้สึกต่างๆ รับรู้ถึงอารมณ์ต่างๆ รับรู้สัญญาณจากร่างกายของตัวเอง บางคนอาจจะเป็น clairsentient นะคะ เพราะดูเหมือนว่า ในอนาคตอะคุณจะได้รับโอกาสหรือมีโอกาสมากมายเข้ามาหาคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแบบเหมือนจักรวาลเลยเตือนนะคะ ให้คุณแบบ พยายามฟังเสียงหัวใจ ของตัวเองให้มากที่สุด เลือกทางที่ใช่หรือถูกใจคุณมากที่สุด แล้วพอเราพูดถึงเรื่องแบบ การตัดสินใจทางเลือกทางแยกของชีวิตอะ จริงๆมันฟังเราก็รู้สึกน่ากลัวเหมือนกันนะ เพราะว่าเราไม่รู้อะว่าสิ่งที่เราเลือกมันจะออกหัวหรือออกก้อย มันจะดีหรือร้ายนะคะ มันจะเป็นยังไงเราไม่รู้ไง แล้วมาทำให้เรากลัวหรือกังวล นะคะ แต่คุณเห็นสัญลักษณ์ของเพนตาแกรมข้างหลังหม้อปรุงยาไหมคะ นั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณ จะเลือกทางใดก็ตาม แต่ขอให้คุณเลือกเอง และไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าคุณจะต้องใช้ชีวิตเพียงลำพัง จักรวาลให้คำแนะนำคุณตลอดเวลา จักรวาลปกป้องคุ้มครองดูแลคุณตลอดเวลา เทพเทวดานางฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์และบรรพบุรุษที่คุณเคารพรัก คอยส่งไกด์แดนซ์ให้คุณอยู่ตลอดเวลา ถึงเวลาคุณจะพร้อมที่จะเลือกจริงๆอ่ะ เพราะว่าเห็นหนังสือไหมคะ คุณสั่งสมปัญญาหรือความรู้จากในอดีต จากการเยียวยาในอดีต แต่ความกลัวนะคะ ความกลัวบางอย่างเนี่ยอาจจะแบบทำให้เรา ไม่กล้าที่จะออกไปใช้ชีวิต ไม่กล้าที่จะออกจากคอมฟอร์ตโซน ไม่กล้าที่จะทำตามความฝันนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ คุณพร้อมมากกว่าที่ตัวเองคิดนะ แล้วคุณ มีศักยภาพอ่ะ คุณมีศักยภาพมากกว่าที่ตัวเองคิดนะคะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมด้วยค่ะ Owl <laughs> Wise seeing Wise action มีสัญลักษณ์ของนกฮูกอ่ะ <laughs> แล้วมีดวงตา เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ คือต้อง ขออนุญาตพูดซ้ำนะ แล้วคุณมีสติปัญญา คุณเก่ง คุณสามารถที่จะรับมือกับทุกๆปัญหานะคะ ทุกๆอุปสรรค ทุกๆวิกฤต ทุกๆความท้าทายของชีวิตได้ค่ะ แล้วนกฮูกเป็นสัญลักษณ์ของปัญญานะคะ Make a move จริงด้วย บางคนอาจจะคิดเยอะนะคะไม่ take action สักทีหนึ่ง บางคนอาจจะกลัวนะคะแต่แท้ที่จริงเห็นไหมคะ คือคุณเก่งมากกว่าที่ตัวเองคิดนะ อย่าดูถูกตัวเอง ไอ้ King of Cups มาคู่กับ Queen of Cups ค่ะ เอาละ แต่นะ Ace of Wands โอ้ยขนลุก <laughs> ขนลุกนิดนึง และในภาพนี้ก็มีชายหญิงนะคะ แต่หันหลังเข้าหากัน แต่ภาพนี้กับ Two of Cups เนี่ย ชายหญิงกำลังกอดกันอยู่ อย่ากลัวความรักค่ะ อุ่มเข้าใจนะ ปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันอาจจะทำให้บางคนนะคะ แบบต้องพูดได้ว่า สูญเสียความเชื่อมั่นในรักแท้ บางคนอาจจะเริ่มคิดแล้วว่าแบบรักแท้ไม่มีอยู่จริงหรอก นะคะ หรือฉันไม่คู่ควรกับมันหรอก หรือไม่มีคนของฉันหรอก หรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ trust issue นะคะ คือแบบการที่คุณแบบไว้ใจคนอื่น หรือมองเห็นแต่ข้อดีของคนอื่นอ่ะ มันทำให้คุณเจ็บช้ำเจ็บปวด เพราะว่าคุณถูกหลอกใช้ นะคะ แล้วก็เลยทำให้คุณแบบไม่สามารถที่จะเชื่อใจใครได้อีกนะคะ โอเค เข้าใจละ เข้าใจละ แต่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ Ace of Wands ยังมีความรักของคุณ ยังมี passion นะคะ ความรักที่ ต่างเติมเต็มชีวิตซึ่งกันและกันนะมันไม่ใช่ codependency หรือ narcissist หรือ คนที่แบบคอยแต่ทรยศหรือหักหลังคุณ เพราะอุ่ม คือต้องพูดได้ว่าการที่คุณเจอกับประสบการณ์อันเจ็บช้ำเจ็บปวดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มันจะช่วยสอนคุณได้เยอะค่ะหนึ่งคือคุณจะดูคนออก นะคะ คือเราไม่ได้แบบตัดสินเขาก่อน แต่คุณ จะดูคนออก และมันจะทำให้คุณแบบ สามารถที่จะรับมือกับคนเหล่านั้นได้ จริงๆคุณมีภูมิคุ้มกัน <laughs> ภูมิต้านทาน มีประสบการณ์ค่ะ มีประสบการณ์ที่คุณได้รับมาจากเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ในอดีตอะ อย่ากลัวค่ะ อย่ากลัว อย่ากลัวนะคะ เปิดใจนะคะ พยายามออกไปใช้ชีวิตนะคะ พยายามเปิดตัว พยายามพบปะผู้คนนะคะ หรือกลุ่มคนที่มีความสนใจคล้ายกับคุณ แล้วคุณจะได้เจอกับ soulmate soul family ของคุณค่ะ เอาล่ะ <laughs> ดีใจด้วยนะคะ ยินดีด้วยถ้าเกิดใครได้พบกับ soulmate soul family ของคุณนะคะ ก็อย่าลืมนะ อย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะ อุ่มรออ่านอยู่ แล้วอุ่มก็ขอแสดงความยินดีกับคุณล่วงหน้านะคะ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอค่ะ เอาล่ะ เอาล่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก หรือจะช่วยกด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปเลย สำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆคนสนุกกับชีวิตนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย